ท่านผู้ชมคะสำหรับวันพยาบาลแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีได้มีการจัดพิธีเทิดพระเกียรติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในกิจกรรมวันพยาบาลแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกับมีการมอบรางวัลดีเด่นแก่พยาบาลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ค่ะ โดยที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีเทิดพระเกียรติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในกิจกรรมวันพยาบาลแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวิสุทธ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดกรวยและวางพานพุ่มดอกไม้ พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจันทบุรี นายกเหล่ากาชาด ผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี และบุคลากรทางการแพทย์เข้าร่วมในพิธีค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมดังกล่าวนี้เป็นความภาคภูมิใจนะคะของผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ที่ได้แสดงความจงรักภักดีต่อองค์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในฐานะที่พระองค์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวิชาชีพ โดยเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าพระองค์ท่านได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับวิชาชีพพยาบาลนานับประการ ซึ่งไม่ได้ใช้แต่กำลังแรงกายเท่านั้น แต่ต้องใช้กำลังใจอย่างแรงกล้าในการปฏิบัติงานด้วยความกล้าหาญอดทน พร้อมทั้งรักษาความซื่อสัตย์สุจริตและมีเมตตากรุณา คุณสมบัติเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับพยาบาลค่ะ โดยในการจัดกิจกรรมวันพยาบาลแห่งชาตินั้นถือเป็นการยกย่องเชิดชู สร้างขวัญกำลังใจและสร้างคุณความดี ปลูกจิตสำนึกให้ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาล มีความภูมิใจเห็นคุณค่าของการอุทิศตนเองเพื่อผู้อื่น โดยใช้ความรู้ในวิชาชีพตามหลักจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพการพยาบาล ซึ่งในกิจกรรมดังกล่าวนี้มีการมอบรางวัลให้แก่พยาบาลดีเด่น ห้า รางวัลค่ะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดูแลผู้ที่เจ็บป่วยยามที่เจ็บทุกข์ได้ยาก ที่พยาบาลวิชาชีพทุกคนนั้นต่างก็ทุ่มเทและเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นพยาบาลดีเด่นค่ะสาขาที่ได้ก็คือสาขาบริหารน่ะจริงๆก็ เป็นความร่วมมือของน้องๆในพยาบาลทั้งหมดในในอำเภอด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะตัวเองอย่างเดียวนะคะในส่วนของรางวัลนี้คิดว่าเป็นรางวัลของพยาบาลของอำเภอมะขามค่ะ
รู้สึกภาคภูมิใจนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้รับรางวัล สำหรับโดยของตัวเองนะคะก็เป็นสาขาผู้ปฏิบัติการพยาบาลในชุมชนก็คืออยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะก็ในการทำงานเนี่ยสำหรับรางวัลที่ได้รับก็รู้สึกว่าอย่างการที่เราจะได้รับก็คือเราได้รับความร่วมมือที่ดีจากชุมชนในการที่เราลงปฏิบัติงานในชุมชนจนได้รับการยอมรับได้รับความร่วมมือต่างๆแล้วก็ทำให้ คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้นแล้วก็มีการดูแลให้ เข้าถึงบริการอย่างเงี้ยค่ะ